สบายดี มื้อนี้เราเปิดคิวอยู่ค่อนข้างจะไกลหน่อยนึง สิพาท่านผู้ชมเดินทางไปอีกจุดหนึ่งของประเทศลาวที่มีไฮไลท์ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ โดยเฉพาะปลาคังหรือว่าปลากัง เส้นทางที่เราไปมื้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย แต่ว่าระยะทาง ห้าสิบหลักสุดท้ายนี่ต้องไวหวั่นไหว
สนับสนุนการเดินทางโดย ที วี พี สี่คูณสี่ Accessory Center Everest Thailand อีคุโนโครงการพัฒนาโครงล่างพื้นฐานเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยว กระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว
ในการเดินทางไปในครั้งนี้เรามีหมู่เพื่อนติดตามไปนำทั้งเบิดห้าคน เอ่อ เป็นทีมสำรวจ ทุกๆเทื่อที่ข้าพเจ้าเดินทางไปสำรวจสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศลาว เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ประสบความสำเร็จในการสำรวจค้นหาปลากินคน แต่ว่าในเทื่อนี้เราก็มีการวางแผนค่อนข้างที่จะใช้เวลาน้อยหน่อยนึง เนื่องจากว่าประชาชนเพิ่นบอกว่าในขอบเขตดังกล่าวหั้นก็สิมีจุดท่องเที่ยวหลายๆจุดที่มีความน่าสนใจ และสิ่งสำคัญ อ่า เรื่องของชีวนาพันธุ์และความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์บกสัตว์น้ำเพิ่นบอกว่ามีความอุดมสมบูรณ์หลาย หลังจากนั้นข้าพเจ้าก็ได้เข้าไปไปแจ้งเจตจำนงกับทางแขวง หลังจากแขวงอนุญาตก็ได้มาปรึกษาหารือกับทางคณะสำรวจ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสองถึงสามมื้อท่านผู้ชมถือว่าน้อยหลาย แต่บ่เป็นหยังเพราะว่าในการสำรวจของพวกเราก็ได้มีประสบการณ์อยู่แล้ว โดยเฉพาะเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือ และก็อุปกรณ์ต่างๆในการเดินทาง เพราะฉะนั้นก็คิดว่าบ่น่าจะมีปัญหากับทริปนี้เนาะ แต่สิ่งที่คาดว่าจะมีปัญหาก็คือเส้นทาง เพราะว่าเส้นทางดังกล่าวนี่ทางพวกเรายังบ่เคยไปมาจักคน ก็พยายามถามทางด้านของอำนาจการปกครองกันบ้าน ว่าเราสามารถจะใช้เส้นทางในการเข้าไปนี่เส้นทางไหนแน่ และก็สิ่งสำคัญรถเรานี่ไปฮอดบ่ จากข้อมูลเบื้องต้นที่เพิ่นแจ้งมาเพิ่นบอกว่ารถเราไปฮอด แต่ว่าแต่ก็ตามเพื่อความบ่ประมาทเนาะ อุปกรณ์เครื่องบินต้องพร้อมเสมอกับการเดินทาง เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมไปติดตามชมให้กำลังใจกันต่อไปเด้อ มาวันนี้ทางอย่างบัด <laughs> จุดหมายของเฮาในการเดินทางมื้อนี้นั่นคือบ้านปางสมบัติ แต่ว่าเฮาต้องฮอดท่าเรือซะก่อน หลังจากฮอดท่าเรือแล้วก็หาอ่าถามประชาชน <laughs> ถามชาวบ้านอีกทีนึงว่าบ้านปางสมบัติไปทางใดตามที่นายบ้านเพิ่นบอกมา ระยะทางจากนี้ไปประมาณห้าลักฮอดท่าเรือเพิ่นว่าซั่นเนาะแต่ว่าหาลักของเพิ่นนี่ที่ซ้ำหาลักของเฮาบ่เนาะเอาละเว้ย
ถามเลย
เอาเอาใส่เกียร์ถอยเอาได้บ่
อันแรกลงไปถามเลยบอก
บ่สิถามอาจารย์เอาถามแน่ถามแน่อันน่ะทางนี่ไปท่าเรือหวะไกลบ่
บ่ไกล
อ่าจักลัก
บ่ได้ฮู้ล่ะ
บ่ได้ฮู้ว่าสิบนาทีฮอดบ่
บ่บ่
สาว
บ่ฮอดอ่ะ
ห้า
เออ
ห้านาทีฮอดบ่
เออ
<laughs> ขอบใจขอบใจสิบนาทีฮอดบ่บ่ฮอด
ไอ้บอก
บอกสามนาทีเนี่ยบ่ฮอดเอา
ฮอด
ก็แสดงว่าสามสิบบ่ฮอดห้านาทีโอ้โอ้
อ่านาที
ความความความมันเข้าใจครับเจ้าก็คือว่าห้านาทีนี่ก็ฮอดแล้วสามนาทีบ่ฮอดสามนาทีนะเข้าใจบ่เข้าใจบ่เออ
เข้าใจ
เข้าใจมันจะน้อมาเนี่ยเนาะ
นี่รถที่แกกัน
เราต้องการ เราต้องการความช่วยเหลือเลยนะ
จากครอบครัวเฮ็ดถอดอย่าง
โอ้ยางหัว
อย่างนี้มันออกอ่ะ
อ่านว่าหนูจะเอาออกไร
โอ้
เอาตีนสุพรรณออกมาเปลี่ยนตีน
สิปล่อยยางลงอ่ะ
อ่ะได้ เออจัดการคนนะ
เอาแง่เข้าบ่ถึงเรื่องแล้ว
ถอดออกมาก่อน
เอาออกก่อนแง่เข้าบ่ถึงเรื่อง
สิไปไส
เมื่อบ้าน
บ้านหยัง
ไปช่วงลูกเจ้าอยู่ย่างแล้วที่เหลือบ้าน
อ๋อ ฮะ ไปกันสิไปพุ่นคือกัน เออไปบางสมบัติ อืมโอเค ไกลบ่ฮอดนี่
ใกล้ก็ยังว่านอนท่าเรือจังเลย
ฮะ อ๋อยังฮอดท่าเรือ
ยังฮอดท่าเรือเพียงต้น
ดีอัน
ยังฮอดว่า
พ่อ ชาวบ้านบางสมบัติบ้านที่เฮาสิไป
เอาละโมสิ
อ้าว อันนี้เลือดซ้ำ
อันนั้นขุด
โอ้ยเฮ็ดบ่เป็นตายเบิดเลย
บอสจำแล้ว เอาอันบอสเจ้าจับอันนั้นออกมาเลยจะฟ้าติ่งรถเพื่อบอส
เอาจับออกมา
เออเงียงออกมาเลยโอเค
นั่นแหละ
ดึงออกมาปล่อยรถเออลากลากลอกมาเลย
อัพลงอัพลงเพียงต้นคือเดียวเนี่ย
ปลดยางแล้วอ่ะเหรอ ยังโมปลดยังโม
เด้อทุกคนเด้อสบายดีเด้อสบายเด้อเจ้าเจ้าเจ้า ผู้ใดเนาะในบ้านกับในครูเนาะโทรลมกันเนาะ ฮะโอ้
ลูกทีม
อ่ามาจับมือกันหน่อยนึงนู้นล่ะสนามกันแม่นก็ดี มันมันมีงานอย่างวันนี้น่ะ
ให้
ฮะ
สบายเอ้ยเข้า
เอารวมบ้านมีงานดี
โอ้สบาย
ให้ให้ทุกคนอายุก่อน
แข็งแข็ง
เจ้าแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
โทรมาเมื่อตอน
สวยเนาะ
โดยโดยแม่ละน้องนี่แหละครับ
เจ้าเจ้าฮะ
อ่าสบายดี
แข็งแรง
เออแข็งแรง
ทุกคน เจ้า
ก็จับ งานงานหับต้นสูเจ้า พม่านี่เป็นเราแข็งแห้ง
เจ้าเจ้าเจ้าสบายดีเลย อันนะ นางล้มกันหน่อยนึงเนาะอันในบ้านเพิ่น อ่ะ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  อยู่อยู่ในบ้านของเฮานี่อันทั้งอัน เอ่อแผนกแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวแขวงเนาะเพิ่นแจ้งว่ามันมีป่าป่าขัง
ฟัง
แม่นบ่
ก็มีอยู่เนาะ
มี มีแต่ตอนนี้คือเจ้าโท
อืม
ตอนนั้นจะมีตอนนี้จะมีบ่อยู่
เห็นเห็นล่าสุดนี่ วางจากเดือน
เดือนเดือนอ๋อเนาะ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนแล้ว
สอง
สิบสองตอนเดือนหนึ่งนี่แหละ
เดือนหนึ่งไหม
มันมีมีบัตรบ้านบ่ลงมานี่มีบัตรทุกวังบ่ หรือจังได
จังว่าอ่าป้าสบายอยู่เป็นปกตินะ
แบบว่ามันอยู่กระจายไปเลยนะมันขึ้นไปขึ้นมายามมันออกมันก็ออกจุด
ก็บูว่ามันมันอยู่บนได้อะนะ
ที่เฮาเคยเห็นนั่นใหญ่สุดมันจักโล
สิบแปดบ่เนาะ
โอ้เก่า
บ่เฮาเฮามันได้สมมุติว่าได้นะสิบแปดกิโลเออแม่นแหละ
บ้านนี้นะ
สิบแปดโลเขาจะมันได้ตัวใหญ่สุดอยู่เดียวอยู่บ้านนี่นะ
เอาเอามานี่เนาะคือมามาสำรวจเนาะมาสำรวจในป่าตรงนี้แต่ว่ามันมีเนาะแต่ว่ามันมีทางแห้งแล้วเขาจะเอานักท่องเที่ยวเข้ามาเลยบ้านเข้าไปมีบ้านทั้งรุมอยู่บ่
มีมีกกต้น
กกต้นก็มีให้กันบ่ป่าก็ดีทุกคนก็ดี
เออมันก็สิขึ้นไปขึ้นมาแหละป่า
ไปอยู่มา
อยู่ไปอยู่มาก็แต่ว่าบ่ฮู้ว่าจุดมันสิอยู่บ่อนใดแท้นะ
มองใดที่ว่าเป็นน้ำน้ำมันหอมๆแท้ๆมองใด
น้ำหอม
เออบอนขยายพันธุ์นี่นี่จูนี้เลยอย่าไปเห็นปีนี้อ่ะบอนขยายพันธุ์ได้
เจ้า
ว่ามันอ่อเนาะ
เออบอนมันออกมันอาจจะสาม
ไข่บ้านไข่นะ
ไก่ว่ะ
อยู่ลุ่มเลย
เอออยู่หัดไก่อยู่ลุ่ม
ประมาณจะโตสูงเห็น
โอ้ไล่
อ่าในการมาสำรวจตัวนี้เนาะปลาที่เขาเห็นที่ได้โดยเฉพาะเป็นปลาขังนี่นะเอาจับเขาต้องได้ปล่อยได้ปล่อยคืนเนาะสิบ่ได้เอา
เออกำลังคั่ว
เออควรนั่นแน่ <laughs> พอดีมาแล้วมันมีแต่งพระเขาสามัคคีตอนทับสุดยอดเลย
<laughs>
สนับสนุนการเดินทางโดย